สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ เป็นรถไถนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะบ่ว่าสิเป็นนะคะพานขุดมันพานยกล่องโรตารี่นะคะ หรือว่าล้อกันจมนะคะ ผานพรวนนะคะ ตัวตัดหญ้าทางร้านมีจำหน่ายครบวงจรนะคะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเป็นรถนะคะ รถนะคะทางร้านนะคะจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นไม่มีผ่อนดาวน์นะคะฝากเบอร์ติดต่อไว้ตรงนี้นะคะ ที่เบอร์ 062-543-8297 นะคะ เน้นย้ำอีกที 062-543-8297 ทางร้านจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ ไม่มีผ่อนดาวน์ รถคันนี้นะคะ L5018 ตัว DT นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ใบดันหน้าผานพรวนนะคะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่นะคะ 70%นะคะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่ 70%มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะวันนี้นะคะจะสตาร์ทรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันนะคะ ลูกค้านะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 1,438 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะ โอเคค่ะ เราจะไปกันที่คันต่อมาเลยค่ะ เป็น L4018 ตัว DT นะคะ L4018 ตัว DT นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 360,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ 360,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเก็บงานนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตัวนี้นะคะกะเฮ็ดสีคานล่างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่ได้ใบดนาผานพรวนเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้านะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้านะ ไปฟังเสียงกันเลยนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 2,803 ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้ L4018 ตัว DT ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่นะคะ สาขาสมเด็จได้นะคะ ราคานะคะ บอกราคาอีกรอบหนึ่งนะคะ 360,000 บาทนะคะ เป็นรถปีนะคะ 63 นะคะ ลูกค้านะ เป็นรถปี 63 นะคะ มากันที่คันต่อมานะคะ ก็จะเป็นนะคะคูโบต้า LC708 ตัว DT นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับสภาพรอบคันพร้อมใช้งานนะคะยางใหม่4เส้นนะคะ หุ้มเบาะใหม่นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวไล่ระบบไฟเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ใบด้านหน้าผานพวนนะคะ ลูกค้านะ เป็นใบด้านหน้าผานพวนนะคะ ราคา 400,000 บาท เป็นราคาต่อรองกันได้นะคะ ลูกค้านะ ไปฟังเสียง รถกันนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 2,231 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้คูโบต้านะคะ LC708 ตัว DT ตัวนี้นะคะ ไว้ไปใช้งานนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่สาขาสมเด็จนะคะ ราคา 400,000 บาทนะคะ ต่อรองกันได้นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะคูโบต้า M6040 SU นะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000นะคะ39,000 บาท เป็นรถปี 58 นะคะ ลูกค้านะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่ 70%นะคะ ลูกค้านะ ยางหน้ายางหลังอยู่ที่ 70%นะคะ เป็นรถปี 58 นะคะ อุปกรณ์นะคะ ใบดนาผ่านพ่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บจุดรั่วซึมให้แล้วนะคะ เก็บสีค้านรางให้เรียบร้อยนะคะ 439,000 บาท ราคานี้ต่อรองไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้านะ เป็นราคาที่ถูกมากแล้วนะคะ ราคานี้ต่อรองไม่ได้แล้วนะคะ มาฟังเสียงรถนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 5,190 ชั่วโมงนะคะ ใครอยากได้รถนะคะ สวยๆ ไว้ไปใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่สาขาสมเด็จนะคะ ที่เบอร์นะคะ 062-543-8297 ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเงินสดและออกผ่าน ธ.ก.ส. เท่านั้นนะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ